สวัสดี User นะครับผู้ใช้งาน EA Goldhunter นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการพัฒนานะครับในเวอร์ชันใหม่ก็คือเวอร์ชัน3.0 ซึ่งจะทดแทนเวอร์ชันเก่าก็คือเวอร์ชัน2.0 นะครับ ก็คลิปนี้ไม่ยาวนะครับ ก็จะเป็นคลิปในการ เอกสารพัฒนานะครับ ดูว่า 2.0 กับ 3.0 นั้น performance อะไรนะครับ มันปรับดีขึ้นอย่างไรนะครับ หลักๆก็จะให้เห็นภาพนะครับว่า ตรงนี้เป็น performance ของการเทรดจริงนะครับ ระยะเวลา 3 ปีนะครับ user ที่ติดตามกันมา แล้วก็ใช้งานกันอยู่ ก็คงจะได้ผลงานนะครับ ประมาณนี้ก็คือ profit ของเวอร์ชัน2.0 นะครับ รันตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปัจจุบันคือปี 2021 ครับก็ประมาณ 3 ปีเนี่ยอยู่ที่ 225% นะครับ ตก ค่าเฉลี่ยนะครับกำไรต่อเดือนดูช่อง monthly นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 4.55% ต่อเดือนนะครับ ดอดาวก็ไม่สูงมากนะครับ โอเค อันนี้คือการรันจริงนะครับ มี Myfxbook Verify ตรงนี้ก็จะเป็นรายเดือนนะครับ ตั้งแต่ปี 2019 นะครับ ก็จะสังเกตว่าเป็น EA ที่มี บางเดือนชนะนะครับ แล้วก็บางเดือนก็จะมี loss นะครับ แต่ว่า EA มันจะถูกคุม risk ไว้อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ 1.2%นะครับในเวอร์ชันเก่า แต่ว่าเดี๋ยวเวอร์ชันใหม่จะมีการปรับความเสี่ยงด้วยนะครับ ต้องติดตามในคู่มือการอัปเดตให้ดีนะครับ แล้วเดี๋ยว ในคู่มือการอัปเดตตอนนี้พัฒนานะครับ จะมีการ add นะครับเป็น QR code นะครับสำหรับสมาชิก EA Goldhunter เท่านั้นนะครับ เพื่อรับตัว อัปเดต EA เวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็รับข่าวสารดีๆนะครับของ EA หรือว่าจะเป็นคอร์สเรียนเองก็ตามนะครับก็ต้องอย่าลืมนะครับ add ไลน์มานะครับ ไม่งั้นท่านก็จะไม่ได้ EA เวอร์ชัน3.0 เวอร์ชันใหม่ อันนี้เป็น performance ปี 2020 นะครับ ก็ มีบางเดือนลบนะครับ มีลบอยู่ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะ cover กลับมาบวกได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็น start ของปี 2021 นะครับ ก็ EA เน้นการอยู่นานนะครับ มีบางเดือนติดลบ แต่สุดท้ายก็ cover บวก เวอร์ชันใหม่นะครับ 3.0 นะครับ ดีกว่าเดิมยังไงนะครับ ก็ อย่างแรกนะครับ ความเปลี่ยนแปลงก็คืออันนี้คือผลของปี 2015 ถึงปี 2021 ก็ประมาณ 6 ปีนะครับ สิ่งที่ปรับแรก ๆ เลยนะครับ อย่างแรกก็คือผมจะปรับในเรื่องของความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงของเดิมเนี่ยเวอร์ชันเก่าเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 1.2%แต่เวอร์ชันใหม่เนี่ยจะเหลือแค่ 1%เท่านั้นนะครับ แต่ว่าพอเรา กดตัว risk ลง นั่นคือเราใช้ความเสี่ยงน้อยลง แต่ปรากฏว่าผลกำไรจะมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็น 8,300 กว่าเหรียญนะครับ เหมือนเดิมครับ มันสามารถที่จะ EA ตัวนี้สามารถที่จะ back test ผ่าน 11 ปีย้อนหลังได้สบายๆนะครับ สังเกตคือทุน1,000เหรียญเนี่ยนะครับ profit อยู่ที่ 6,757 เหรียญนะครับ Relative Drawdown นะครับ อยู่ที่ 28.03% เท่านั้นเองนะครับ ก็เพื่อนๆก็พอจะทราบอยู่แล้วว่า Gold Hunter นะครับ หรือว่า EA ในฟาร์มทั้งหมดเนี่ย จะถูกคุมความเสี่ยงให้ไม่เกิน 32% จะมีฟังก์ชันหยุดเทรดอัตโนมัตินะครับ เพื่อป้องกันการขาดทุนหนักนะครับ EA 3.0 ก็สามารถที่จะผ่าน 11 ปีได้นะครับ เหมือน EA 2.0 เลย เพียงแต่ว่า Profit นะครับ จะมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้ให้ดูเวอร์ชันเก่านะครับ คือเวอร์ชัน 2.0 นะครับ เมื่อทำการ test เมื่อปี 2015 ถึงปี 2021 จะเห็นว่าใส่ความเสี่ยงอยู่ที่ 1.2% นะครับ ผลออกมาก็คือได้ประมาณ 7,000 กว่าเหรียญ เดี๋ยวจะมีสรุปให้ตอนท้ายนะครับ relative drawdown อยู่ที่ 27% นิดหน่อย Win rate อยู่ที่ 19% นิดๆนะครับ แต่พอเราปรับนะครับเป็นเวอร์ชันใหม่คือเวอร์ชัน 3.0 เนี่ย ผมก็มีใส่อัลกอริทึมต่างๆ เข้าไปเพิ่มมากขึ้นให้มันใหม่กับเข้ากับตลาดใหม่ๆ ในยุคปัจจุบันนะครับ ก็ เปลี่ยนแปลงผมว่าเยอะพอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกับเวอร์ชัน 2.0 ที่ขยับมาจาก 1.0 นะครับ เวอร์ชัน 3.0 นั้นเปลี่ยนแปลงเยอะกว่านะครับ ความเสี่ยงของเวอร์ชัน 3.0 เน้นอีกครั้งก็คืออยู่ที่ 1.0 นะครับ เราจะใส่ 1.0 Time Frame เดิมนะครับคือ 4 ชั่วโมง จะเห็นว่าพอเราใช้เวอร์ชัน 3.0 run นะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันคือปี 2015 จนถึงปี 2021 เนี่ย Profit กำไรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ จากเมื่อกี้เวอร์ชันเก่าได้ 7,000 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ขยับมาเป็น 8,145 เหรียญนะครับ ใช้ความเสี่ยง 1% ลดลง แต่ได้กำไรมากขึ้น และ relative drawdown นั้นก็ใกล้เคียงเดิมนะครับ คือประมาณ 28% Win rate นะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากเดิม 19% เป็น 26% นะครับ ตรงนี้คือตารางเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ ก็ เวอร์ชัน 2.0 นะครับ ใช้ risk 1.2% เวอร์ชัน 3.0 นะครับ ใช้ risk 1% ตัวสีเหลืองนะครับ Win rate จะเห็นว่าเวอร์ชันเก่านั้น 19.61 นะครับ แต่เวอร์ชัน 3.0 ขยับมาเป็น 26.34% ทุน 1,000 เหรียญนะครับ ในการเริ่มต้นนะครับ run ปี 2015 ถึง 2021 เวอร์ชัน 2.0 ทำได้กำไรได้ 7,000 กว่าเหรียญนะครับ ส่วนเวอร์ชัน 3.0 ลดความเสี่ยงลงแต่ได้กำไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น 8,145.55 เหรียญนะครับ ตรงนั้นเป็นจุดทศนิยมนะครับ 8,145.55 เหรียญนะครับ จากทุน 1,000 เหรียญ Relative Drawdown นะครับ ผมคุมเอาไว้น้อยกว่า 32% นะครับ มีฟังก์ชันหยุดการทำงานเมื่อเกิดการขาดทุนเกิน 32% ทั้ง 2 ตัวก็ทำได้พอๆกันครับ เวอร์ชัน 2.0 ทำได้ Relative คุมไว้อยู่ที่ 27% นะครับ 0.37% ส่วนเวอร์ชัน 3.0 ก็มากกว่านิดนึงนะครับ อยู่ที่ 0.61% ดังนั้นโดยรวมแล้วเวอร์ชัน3.0 นั้นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นตัวสีเขียวนะครับ ก็คือ win rate ที่เพิ่มมากขึ้น risk ที่ลดลงนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์กำไรที่เพิ่มมากขึ้นครับ ดังนั้นก็ส่วนทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี add function เกี่ยวกับ การ แก้ไขปัญหาเรื่องเมื่อกราฟกระโดดเปิด gap นะครับ ก็จะหมดปัญหาไปในเวอร์ชัน3.0 นี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่อัปเดตไปให้นะครับในเวอร์ชัน3.0 ส่วนถัดไปก็เพื่อนๆก็น่าจะได้รับอีเมลนะครับในการอัปเดต ก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการสแกน QR code เพื่อเป็นสมาชิกแบบเต็มตัวนะครับ ก็จะได้รับ EA เวอร์ชัน3.0 ผ่านทางนั้นด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับเอกสารการพัฒนาเวอร์ชัน3.0 นะครับ ก็ของตัว EA Goldhunter ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าติดคำถามอะไรเรามีทีม Support คอยดูแล User อยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ พบกับการอัปเดต EA ตัวอื่นๆนะครับ ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Every time, so God hear you cry. All our kind words curling up in smoke like a flame into.